ทำนายดวงชาวราศีเมถุน กับชาวลัคนาเมถุนประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกหก คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมของทุกปีค่ะ ใช้ดูได้ทั้งราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุน ท่านที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนพฤศจิกายน กดเข้าไปดูที่ใต้คลิปหรือไปที่หน้าช่อง ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์ แล้วไปที่ playlist นะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่ Oracle แล้วก็ไพ่ ทาโร่เปิดทำนายดวงให้จ้ะ ในเดือนธันวาคม มีคนคิดร้ายคุณก็จริงนะ ท่านมีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทุกอย่าง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครองดวงชะตา ท่านจะได้รับรางวัล มีเกณฑ์ถูกหวยได้เงินก้อนโต ในเดือนธันวาคมเนี่ยชีวิตของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มากๆ อาจจะมีเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามานะ แต่มันก็เป็นแค่ระยะสั้นๆ ช่วงเดือน ธันวาคมเนี่ย ท่านอาจจะได้ของขลังดีๆ พระดีๆมาบูชา อาจจะมีคนเอาพระขลังๆมาให้ มีคนเอาพระดีๆมาให้ อันนี้เป็นเหรียญเกียรติยศนะนี่คือเทพธิดาไนกี้ เทพธิดาแห่งชัยชนะ ชาวราศีเมถุน กับชาวลัคนาเมถุนท่านที่เป็นดาราเป็นนักแสดง มีเกณฑ์ได้รับรางวัล อาจจะเป็นรางวัลพระพิฆเนศ รางวัลนักแสดงยอดเยี่ยม ช่วงเดือนธันวาท่านมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ไม่ว่าจะเรียนรู้อะไรก็เรียนรู้ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวมี ไอ คิว สูง มีความรอบรู้ เป็นช่วงที่ท่านมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเมตตาช่วยเหลือ ท่านมีเซนส์สัมผัสที่แม่นยำ อาจจะมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ทะเลาะกับพ่อแม่ ท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างประเทศ มีเกณฑ์ได้รับรางวัล มีเกณฑ์ถูกหวยได้เงินก้อนโต ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะได้สัมผัสของศักดิ์สิทธิ์ อาจจะมีการ ไปเช่าบูชา ท่านอาจจะได้ไปร่วมพิธีกรรมทางศาสนา พิธีกรรมปลุกเสกเครื่องรางของขลัง ได้พบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้เดินทางไปวัดเก่าๆ ท่านจะสนใจการทำนายดวง การดูดวง อาจจะมีการทะเลาะวิวาทกับคนในบ้าน ทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ท่านจะสมหวังทางด้านการงาน เพราะจะมีผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ การงานของท่านจะคล่องตัวและมีความก้าวหน้า สุขภาพเนี่ย จะโรคเก่ากำเริบให้ระวังเกี่ยวกับสุขภาพ สุขภาพไม่ดี มีคนอิจฉาริษยา มีคน ปองร้าย ในด้านสุขภาพนะคะ คุณต้องระมัดระวังให้มาก ท่านควรจะ ขับรถให้ช้าลง มีเกณฑ์เกี่ยวกับอุบัติเหตุ ทำอะไรมักใจร้อน ทำให้เกิดความผิดพลาด มีคู่แข่งขันในสายงาน เป็นคนใจร้อน ให้ระวังโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจ โรคกระเพาะอาหาร โรคกรดไหลย้อน โรคหัวใจ อาหารเป็นพิษ ให้ระวังเกี่ยวกับการประสบอุบัติเหตุ ช่วงเดือนธันวาเนี่ย ท่านค่อนข้างดื้อรั้น ทำอะไรตามใจตัวเอง ใจร้อน โมโหโทโส มักจะขี้หงุดหงิด ใจร้อน ทำอะไรต้องเอาเร็วเอาให้ได้ มีปัญหา ท่านมีคนเข้ามาทำให้ชีวิตของท่านวุ่นวาย ศัตรูจ้องทำร้าย อาจจะเกิดอุบัติเหตุ ทำให้เลือดตกยางออก มีคนอิจฉา มีคนคิดร้าย ให้ระวังการผ่าตัด มีดวงผ่าตัด ท่านควรใช้ชีวิตด้วยความ ระวังให้มากขึ้น ไม่ควรทำอะไรเอาแต่ใจตัวเอง สาวโสด หนุ่มโสดน่ะ คุณมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ที่หน้าตาดีมากเลยแหละ สาวโสด หนุ่มโสด ท่านมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ที่ หน้าตาดีมาก ถ้าตกงานอยู่เนี่ย จะมีเพื่อนช่วยหางานให้ทำ การเงินดี ไม่ขัดสนเงินทอง มีคนช่วยเหลือเรื่องการเงินดีมาก โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่เนี่ย ก็จะได้หมอเก่งๆมารักษานะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณจะมีโชคในด้านเพศตรงข้าม หากยังโสดอยู่จะมีคนมาสารภาพรัก คุณอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับโรคเก่ากำเริบรวมไปถึงโรคความดันโลหิตสูง ในบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาถูก กลั่นแกล้งใส่ร้าย ถูกกลั่นแกล้ง เนี่ยถูกกลั่นแกล้ง ถูกใส่ร้าย แต่คุณจะสมหวังในความรัก ท่านจะโชคดีได้เพื่อนอุปถัมภ์ ปัญหาต่างๆที่คุณเจอเนี่ยนะ คนที่เป็นเพื่อนคุณน่ะจะช่วยให้คุณเนี่ย ผ่านมันไปได้ คุณมีเสน่ห์ มีเพื่อนรักใคร่ คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงาน ของหายจะได้คืน จะได้เพื่อนใหม่ที่ดี การเดินทางการติดต่อสำเร็จหมด ศัตรูหมู่มารจะพ่ายแพ้ ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน โรคภัยที่เป็นอยู่ก็จะหายวันหายคืน โรคภัยที่เป็นอยู่ก็จะหายวันหายคืน จะมีคนมา สนใจในตัวท่าน มีสาวโสดหนุ่มโสดจะมีคนสนใจในตัวท่าน คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีเกณฑ์ได้รางวัล ให้ระวังการถูกกลั่นแกล้ง คุณมี เป็นช่วงที่ว่าคุณเนี่ยมีเกณฑ์อาจจะได้มรดกหรือได้ครอบครองทรัพย์สมบัติขนาดใหญ่ก็ได้ แต่จริงๆไพ่ใบนี้ก็คืออาจจะได้เงินจากคนต่างชาติก็ได้ สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยจะมีคนอายุมากกว่ามา ติดพัน จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ การเงินของคุณเนี่ยมีเงินใช้อยู่ เหมือนคุณเนี่ยจะได้มรดกจากพ่อจากแม่หรืออาจจะแบบมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ คุณมีเสน่ห์ มีคนให้ความช่วยเหลือ เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างเจ้าชู้ สำหรับท่านที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วเนี่ย อาจจะมีปัญหาการผิดคู่ครองของคนอื่น หรือคุณเจ้าชู้แล้วไปชอบคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้ คุณจะมีปัญหาในเรื่องความรักแล้วก็ เพ้อฝัน มีเสน่ห์ เป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะ อาจจะ ไปเจอใครบางคนน่ะ แล้วคุณน่ะชอบเขามาก แต่คนคนนั้นเนี่ยมี มีเมียอยู่แล้ว คุณจะมีปัญหาในเรื่องความรัก เพราะว่าคุณจะไปชอบคนที่เขามีครอบครัวแล้ว มีความเพ้อฝันในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ไปชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้ว ทำให้ว้าวุ่นในจิตใจ เป็นช่วงที่คุณน่ะมีเสน่ห์ มีคนมาชอบ อาจจะเกิดปัญหาชิงรักหักสวาทเป็นไปได้ว่าแฟนเก่าของคุณน่ะอาจจะมาตามตื้อคุณในขณะที่ว่าคุณก็แต่งงานมีครอบครัวแล้วในขณะที่คุณน่ะในขณะที่ตัวคุณแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วแต่มันก็มีคนมาตามตื้อคุณความรักที่คุณมีอยู่ในช่วงเดือนธันวามันจึงว้าวุ่นมีภาระติดพันมีการยื้อแย่งของรักกับผู้อื่นหรือเป็นช่วงที่ว้าวุ่น คุณมีปัญหาหนี้สิน มีปัญหาเรื่องการใช้เงินมากจนเกินไปมีปัญหาท่านมีปัญหาเรื่องหนี้สิน ตัวท่านเนี่ยมีปัญหาเรื่องหนี้สินมีปัญหาเรื่องการใช้เงินมากจนเกินไปแต่คุณเนี่ยก็จะสามารถ ใช้หนี้ได้เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ ปัญหาเรื่องหนี้สินของคุณเนี่ยจะมีผู้ใหญ่เมตตาให้ความช่วยเหลือ และ คุณจะได้ไปทำบุญแล้วก็ไป เหมือนกับว่าช่วงเดือนธันวาเนี่ยเหมือนคุณจะเข้าวัดบ่อยไปทำบุญอาจจะได้เครื่องรางของขลังใบนี้จะเกี่ยวกับพระใบนี้ก็จะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สองใบนี้ความหมายเหมือนกันสองใบนี้ก็ความหมายเหมือนกันก็คือถูกกลั่นแกล้งถูกอิจฉามีศัตรูจ้องคิดร้ายก็แสดงว่าช่วงเดือนธันวาเนี่ยมันก็มีคนอิจฉาริษยา มีคน อิจฉาคุณมีคนจ้องคิดร้ายคุณมีคนหมั่นไส้คุณมีคนอิจฉามีคนหมั่นไส้มีคนกลั่นแกล้งแต่คุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีเกณฑ์ได้รางวัลมีเกณฑ์ถูกหวย คุณมีเสน่ห์นะ คุณจะเกิดความว้าวุ่นเพราะว่าคุณอาจจะไปชอบแฟนเก่าที่เขา มันเป็นได้สองทางอ่ะคือหนึ่ง ตัวคุณน่ะพยายามจะไปคืนดีกับแฟนเก่าที่เขาแต่งงานมีลูกมีผัวไปแล้วสองคุณน่ะแต่งงานมีลูกมีเมียแล้วแต่แฟนเก่าของคุณก็พยายามมาตามตื้อคุณทั้งๆที่ตัวคุณก็มีครอบครัวแล้วเหมือนคุณน่ะเนี่ยมีลูกมีมีภาระเหมือนคุณกับผัวเนี่ยมีภาระต้องรับผิดชอบลูกแต่มันก็เหมือนคุณน่ะมีภาระต้องรับผิดชอบคุณกับสามีเนี่ยมีภาระเรื่องลูกแต่มันก็จะมีคนน่ะแบบเนี่ยมาพันคุณน่ะเหมือนมีคนพยายามจะมา เป็นชู้กับคุณน่ะให้พูดสั้นๆมันตีได้สองทางอ่ะก็คือถ้าในบางกรณีคุณอาจจะไป ชอบคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้หรือไม่ก็ ใครบางคนน่ะมาชอบคุณทั้งๆที่คุณก็มีครอบครัวแล้วสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศี เมถุนกับชาวลัคนาเมถุน โชคดีค่ะ